หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ นักรบเทวดา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบหก ชั่วเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที หลังสิ้นเสียงสั่งการจากพันตรีโรเจอร์ เอฟ สี่ Phantom นำโดยผู้บังคับฝูงพลันแผดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาจากทิศด้านหลังไปหน้าหรือตะวันออกมุ่งสู่ตะวันตกระดับเพดานบินสูง สามพัน ฟุต อัตราเร็ว สี่ร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงนั้นไม่สามารถลอดสายตามนุษย์ไปได้ลำตัวอ้วนยาวสีพรางสดใสสวยงามแต่น่าเกรงขามเครื่องหมายกองทัพอากาศสหรัฐที่ใต้ท้องปีกกับข้างลำตัวค่อนไปทางส่วนท้ายของท่อไอเสียอักษร เจ วี กับหมายเลขประจำเครื่อง สามหนึ่งห้า บนแผ่นหางดิ่งเห็นแล้วสร้างขวัญกำลังใจแก่ฝ่ายศัตรูผู้มาเยือนทางภาคพื้นดินให้เกิดอาการฮึกเหิมมากกว่าเมื่อครั้งทราบข่าวการมาครั้งแรกไปหลายๆเท่าเที่ยวบินแรกนั้นบรรดานักรบรับจ้างรู้ว่ายังไม่มีทหารเวียดนามเหนือหลบหรือถอนกำลังออกมาจากบริเวณที่ตั้งฐานยิงแน่สายตาทุกคู่จึงล้าไปทางทิศ วี เอ สิบสอง สลับการมาของ เอฟ สี่ ขึ้นลงไปมาสังเกตแนวทิศทางบินแล้วคอยจ้องจังหวะที่อาวุธต่อสู้อากาศยานชนิดใดชนิดหนึ่งจะโผล่ขึ้นมาจากยอดไม้เข้าหาเป้าหมายบนอากาศกระพริบตาได้เพียงครั้งเดียวหลังจาก เอฟ สี่ หมายเลขหนึ่งในฝูงบินบลูไฟเตอร์บินผ่านเหนือกระบาลตรงดิ่งพลันสิ่งที่คาดไว้ก็อุบัติขึ้น เสียงดังเหมือนปืนใหญ่แต่เบากว่าหลายเท่ารัวเร็วเหมือนปืนกลแต่ช้ากว่ามากนักรบรับจ้างที่คอยโอกาสมานานด้วยใจจดใจจ่อถึงกับเผลอตัวทำเสียงคลางฮือในลำคอเพราะก่อนที่คลื่นเสียงจะลอยมากระทบโสตประสาทนั้นแสงสว่างจากส่วนส่องวิถีสีขาวอมเหลืองสะท้อนแสงแดดยามสายพุ่งทะยานแหวกยอดไม้ทึบขึ้นสู่อากาศไปแล้วหลายคนปล่อยคำพูดหลุดจากปากโดยไม่ตั้งใจปตอสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรลำกล้องคู่ อัตรายิงเร็วหนึ่งร้อยนัดต่อนาทีต่อลำกล้องหนึ่งกระบอกทั้งสองกระบอกเปิดฉากการยิงด้วยพลประจำเพียงคนเดียวอาวุธที่แล่นออกไปต่อเนื่องเป็นสายยาวเรียงลำดับส่วนส่องวิถีที่สว่างเป็นทางขึ้นไปนั้นทำให้เห็นแนวเส้นเล็งของปืนได้เป็นอย่างดีปตอสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรจำนวนสี่ฐานยิงเปิดฉากการยิงพร้อมกันมองเห็นจุดพิกัดที่ตั้งชัดเจนจนรู้ว่าระยะห่างระหว่างฐานยิงต่อฐานยิงไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบหลาหรือกึ่งหนึ่งของระยะยิงหวังผลระบบการจัดวางเน้นปืนสองฐานยิงต่อหนึ่งเป้าหมายเพื่อชดเชยพื้นที่อับกระสุนซึ่งกันและกันเป็นหลักไอ้เล็กนั่งพิงก้อนหินขนาดเคืองห่างจากหัวหน้าทีมไม่ถึงสิบเก้ามองดูสายกระสุนปตอเวียดนามเหนือแล้วหัวเราะล่าส่งเสียงตะเบงแข่งเสียงปืนเสียงเครื่องยนต์เจ็ตด้วยความสะใจ ทุยมือชั้นตีนตั้งสี่ฐานแปดกระบอกไม่ได้เฉียดเลยสักนัดเครื่องบินลำโตอย่างกับตึกยิงไม่โดนก็อย่าทำมาหาแดกเลยวะจ่าดาวเหนือลดกล้องส่องทางไกลลงจากกระบอกตาเหลียวไปมองลูกน้องแล้วยิ้มพอดีเสียงเครื่องยนต์เจ็ตเบาลงพร้อมๆกับปตอทั้งสี่ฐานยิงยุติบรรยากาศรอบข้างมีความเงียบให้พูดคุยได้บ้างโดยไม่ต้องร้องตะโกน มันไม่ใช่ของง่ายหรอกนะเว้ยไอ้ปืนปตอแบบนี้ยิงยากนะมึงยากไงพี่เห็นยิงทียิบยิ่งกว่าประทัดแห่สิงโตมังกรซะอีกแล้วไงก็ไม่โดนนะสิเอ๊ผมว่าพี่ก็เห็นไม่ใช่เหรอแล้วมึงรู้ไหมทำไมมันยิงไม่โดนโถพี่ก็พวกมือชั้นตีนไงพี่ไม่หรอกฝีมือมันนะพอมีแต่อาวุธมันล้าสมัยไปหน่อยไอ้ปืนแบบนี้เขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกใช้ยิงเครื่องบินปีกสองชั้นเครื่องยนต์ใบพัดอันเดียวแต่นี่มันเครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือเสียงเว้ยแล้วไงพี่ก็ไม่ยังไงหรอกเดี๋ยวมึงคอยดูเที่ยวบินใหม่สิ สองนักรบรับจ้างปากพูดแต่ตาดู เอฟ สี่ ขณะบินผ่านออกมาสลับกับมองตำแหน่งที่อาวุธเวียดนามเหนือเผยตัวเองด้วยความเข้าใจถึงสาเหตุแห่งความผิดพลาดของปตอดีว่าเป็นเพราะอาวุธยิงประเภทนี้ทำการยิงแบบแมนนวลพลประจำปืนยืนอยู่บนแท่นฐานปืนตอนที่กระสุนลั่นออกไปนั้นจะสร้างแรงสั่นสะเทือนจนพลประจำปืนต้องโยกเยกตัวตามเป็นผลให้การควบคุมปืนทำได้ไม่สะดวกเท่าที่ต้องการกอบกับกลุ่มควันขนาดใหญ่ซึ่งใหญ่ตามจำนวนมากน้อยของกระสุนที่ยิงออกไปบดบังเป้าหมายทำให้พลเล็งไม่สามารถมองเห็นได้อาวุธปตอประเภทลำกล้องทำการยิงแบบแมนนวลจะสามารถทำการเล็งเป้าหมายได้ดีเพียงก่อนการยิงกระสุนชุดแรกเท่านั้นหากชุดแรกพลาดเสียแล้วอย่าหวังเลยว่าชุดต่อไปจะทำการเล็งได้เปรียบได้ดั่งคนตาบอดทำการยิงปืนนั่นแหละแสงสว่างจากส่วนส่องวิถีที่พุ่งขึ้นไปบนอากาศจึงส่ายสเปะสปะจับทิศทางแน่นอนไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ลงต่ำหรือไม่ก็เลยไปด้านหลังทั้งหมดทั้งสี่ฐานยิงไม่มีฐานยิงไหนทำได้ดีกว่ากันผลการยิงเหมือนกันหมด เป้าหมายบินผ่านห่างไปหลายกิโลเมตรปตอทั้งสี่ฐานจึงยุติการยิง เอฟ สี่ Phantom เชิดหัวบินขึ้น สี่สิบห้า องศาจัดระดับเพดานบินสูง หนึ่งหมื่น ฟุตแล้ววกหัวเบนกลับเตรียมบินผ่านเหนือบริเวณ วี เอ สิบสอง อีกครั้งสองนักรบรับจ้างปิดปากตัวเองแงนหน้ามองดูผู้บังคับฝูง Blue Fighter ปฏิบัติการบินลวงก่อนการโจมตีจริงจะเริ่มขึ้นด้วยใจระทึกเสียงนักบินแว่วมาในวิทยุอีกครั้ง แซมสันเตรียมตรวจพิกัดฐานยิง แปดสิบห้า คาลิเบอร์ จ่าดาวเหนือละสายตาจากการมองสูงแล้วยกกล้องส่องทางไกลส่องกราดสำรวจณจุดที่หมายตาไว้ด้วยความมั่นใจว่าก่อนปตอ แปดสิบห้า คาลิเบอร์จะเปิดฉากทำการยิงนั้นเวียดนามเหนือต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างการคาดการณ์เป็นจริงอีกครั้งนักรบรับจ้างตัดสินใจส่งข่าววิทยุถึงนักบินด้วยตัวเองทันที Blue Fighter เรดาร์ on เครื่องแล้วมันชี้ไปทางคุณ ทุกคนมองตามทิศที่จ่าดาวเหนือส่องกล้องชี้ไปเป็นตาเดียวเพื่อดูให้เห็นว่าอีเทนาเรดาร์เครื่องนั้นอยู่ตรงจุดไหนแน่จนแล้วจนรอดก็มองไม่เห็นทั้งนี้เนื่องจากระบบการพรางที่กลมกลืนกับภูมิประเทศจนแยกไม่ออกนั่นเองนักบิน F Fighter ไม่ขานตอบข่าวแต่หน่วยปฏิบัติการทางภาคพื้นรู้ว่ารับทราบแล้วแม้รูปแบบการบินจะยังดำเนินไปตามปกติก็ตามและแผนการบินลวงก็ประสบผลสำเร็จ เสียงคำรามของอาวุธปตอที่มีขนาดกว้างปากลำกล้องระดับปืนใหญ่ดังแน่นทุ้มลึกกว่าปตอสามสิบเจ็ดคาลิเบอร์แต่จังหวะอัตราเร็วกลับน้อยกว่ามากนักรบรับจ้างใจหายวาบมองเห็นแสงส่องวิถีที่พุ่งทะยานขึ้นหาเป้าหมายบนอากาศตรงดิ่งราวกับเส้นตรงไม้บรรทัดนัดแรกนัดสอง สาม สี่ตามต่อเข้าไปติดๆแต่ละนัดมีเส้นเล็งที่ค่อนข้างบรรจงประณีตไอ้เล็กระงับอารมณ์ตื่นเต้นไม่อยู่โพลงเสียงออกมาดังลั่นพี่นั่นมันสองฐานยิงเลยนะพี่แล้วไงน้อยไปหรือมากไปวะหัวหน้าทีมนักรบรับจ้างละสายตาจากการมองตรวจเส้นวิถีกระสุนที่พุ่งตรงยังเป้าหมายหันมาสนใจตำแหน่งพิกัดที่ตั้งฐานยิงแทนในสมองจอมวางแผนเร่งเปรียบเทียบระยะห่างระหว่างปตอสองฐานยิงนี้กับที่ตั้งฐานยิงปตอสามสิบเจ็ดคาลิเบอร์พยายามสังเกตจุดเด่นๆบนภูมิประเทศแล้วใช้เป็นเครื่องช่วยจำช่วงเวลามองกลาดเพียงรอบเดียวทุกอย่างถูกบันทึกลงสมองเรียบร้อยเหลียวกลับขึ้นไปมองบนท้องฟ้าอีกครั้งคราวนี้นักรบรับจ้างยิ้มออกมาได้ทันทีที่กระสุนปตอแปดสิบห้าคาลิเบอร์ระเบิดปากลำกล้องนักบินจ้องรอโอกาสนี้มาตั้งแต่เริ่มรับทราบข่าวเรดาร์ on เครื่องตัดสินใจผลักคันบังคับไปหน้ากดหัวเครื่องให้ต่ำลง ยี่สิบห้า องศาโดยอัตราความเร็ว สี่ร้อย ไมล์ของเครื่องทำให้ระยะเพดานบินสูง หนึ่งหมื่น ฟุตลดลงสู่ระยะ ห้าพัน ฟุตภายในเวลาไม่กี่วินาทีปฏิบัติการบินหลบวิถีกระสุนปตอไม่มีอาการสะดุดหรือประสบข้อยุ่งยากแต่อย่างใดขวัญและสติของนักบินยังแน่วแน่มองเห็นลำแสงส่วนส่องวิถีของกระสุนที่พุ่งวาบขึ้นมาเป็นทางยาวด้วยอารมณ์เฉยเมยก้มสายตาอ่านระดับเพดานบนเกจเห็นได้ที่ดีแล้วจึงดึงคันบังคับกลับประคองเครื่องให้บินระดับขนานราบกับพื้นดินพร้อมเตรียมแผนการบินช่วงต่อไปไว้ให้เสร็จปตอแปดสิบห้าคาลิเบอร์ทำการยิงด้วยเครื่องควบคุมการยิงนอกแท่นยิงพลประจำบนแท่นยิงมีหน้าที่คอยป้อนกระสุนใส่เครื่องป้อนเท่านั้นการทำงานทุกอย่างตั้งแต่ค้นหาเป้าหมายการกำหนดระยะยิงการสร้างมุมดักมุมสูงเผื่อการเล็งตามจนถึงขั้นตอนการลั่นไกวนอยู่แต่ตามคำสั่งกลไกของเรดาร์ทั้งสิ้นอาวุธที่มีระยะยิงไกลความเร็วต้นสูงระบบการยิงเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ทำให้ผลการยิงค่อนข้างแม่นยำแต่กระนั้นก็หาได้ระแคะระคายผิวเครื่องบิน เอฟ สี่ ที่ได้รับการออกแบบมาให้เป็นคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าได้เพียงแค่นักบินหักหัวเครื่องให้บินดำลงต่ำอย่างกระทันหันเท่านั้นวิถีกระสุนที่เคยตรงดิ่งพุ่งเข้าหาลำตัวขนาดเขื่องกลายเป็นลอยข้ามหัวนักบินไปอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงปริมาณการยิงชุดแรกทำได้ไม่กี่นัดก็ต้องยุติเมื่อข้อมูลเป้าหมายหลายประการมีการเปลี่ยนแปลงจานสายอากาศเรดาร์ที่ส่ายตามการเคลื่อนที่ของเป้าหมายนั้นต้องเปลี่ยนโปรแกรมการยิงตามไปด้วยใช้เวลาไม่นานต่อข้อมูลเป้าหมายบนเส้นแนวบินระดับเพดานบิน ห้าพัน ฟุตระบบการทำงานของเครื่องควบคุมการยิงก็พร้อมอีกครั้งอีกเสี้ยววินาทีเดียวกระสุนนัดแรกของชุดที่สองจะลั่นไกโปรแกรมการยิงก็ต้องถูกระงับอีก เอฟ สี่ Phantom Blue Fighter หมายเลขหนึ่งทำการบินโดยนักบินที่มีฝีมือและประสบการณ์การบินชั่วโมงสูง ตำแหน่งผู้บังคับฝูง สามารถรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าการยิงชุดที่สองกำลังจะเริ่มแล้ว จึงตัดสินใจเชิดหัว ดึงเครื่องทำมุมสูง ยี่สิบห้า องศา ทะยานสู่น่านฟ้าเบื้องบนอย่างรวดเร็ว อัตราเร่งปกติ สี่ร้อย ไมล์แม้ไม่ติดสันดาปท้ายเรดาร์ยังต้องใช้เวลาหลายวินาทีกว่าจะ lock on เป้าหมายได้ใหม่ เตรียมทำการยิงต่อบนช่วงเส้นทางบินไต่ขึ้น จนถึงระดับเพดานบินกลับถึง สองหมื่น ฟุตอีกครั้ง โดยไม่มีกระสุนไล่ตามหลัง นักบิน F Blue Fighter รู้ได้ทันทีว่าปกติปลอดภัยแล้ว จึงเรียกวิทยุกลับลงมาหาชุดปฏิบัติการทางภาคพื้น โอเคแซมสันเรียบร้อยใช่ไหม ถูกต้องตรวจสอบพิกัดเป้าหมายพร้อมแล้ว เที่ยวบินต่อไปผมจะเล่นเกมกับแซมสองทราบ น้ำเสียงนักบินที่ดังมาในวิทยุแจ่มใสชัดเจน ไม่ส่อแววของความหวาดวิตกกังวลแม้แต่น้อย ดึงเครื่อง เอฟ สี่ ทะยานสู่เบื้องสูง เตรียมจัดระดับเพดานบินให้อยู่ในระยะยิงหวังผลของจรวดต่อสู้อากาศยานลำดับสูงตามคำพูด พันตรีโรเจอร์ทวนข่าวแล้วทราบแล้วแจ้งต่อจ่าดาวเหนือให้เตรียมใช้กล้องส่องทางไกลตรวจหา แต่นักรบรับจ้างกลับไม่สนใจเหลียวมาสบตาและหัวเราะหึ่ๆในลำคอ มีอะไรเหรอนอสตา ไม่มีอะไรหรอกเมเจอร์ เอ้า แล้วทำไมคุณไม่ใช้กล้องส่องตรวจต่อไปเล่าจ่าดาวเหนือไม่รู้ว่าพันตรีอเมริกันให้ความสนใจจรวดแซมสองจนระงับความตื่นเต้นไม่อยู่ หัวเราะลั่นเสียงดังได้ยินไปไกลล้วงบุหรี่ขึ้นมาจากกระเป๋าข้างขากางเกงจุดสูบพ่นควันเป็นสายยาว ไม่ต้องใช้กล้องหรอกเมเจอร์ แซมสองติดตั้งบนแท่นยิงเคลื่อนย้ายด้วยยานยนต์น้ำหนักเป็นตันๆ ไม่ใช่แค่แซมเจ็ดจรวดประทับบ่ายิงสะพายใส่หลังแล้วเดินทางไปไหนไปไหนก็ได้ เอ้าแล้วมันต่างกันตรงไหน ต่างสิเมเจอร์ต่างมากๆด้วยไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู รับรองเลยแซมสองนะควันท่วมป่าท่วมภูเขา ชนิดที่เรียกได้ว่าถ้าเครื่องบินถูกยิงแล้วก็ตกถึงพื้นแล้วควันยังไม่จางเลย พันตรีโรเจอร์ถึงกับตะลึงอ้าปากค้างเข้าใจและมองเห็นภาพตามคำบอกของจ่าดาวเหนือชัดเจนท่าทางอัดควันบุหรี่เข้าปอดอย่างแรงแล้วพ่นควันเป็นทางยาว ดูเหมือนไม่กระตือรือร้น แต่การมองที่สายตาเพ่งมองระหว่างยอดไม้บนพื้นดิน สลับมองบน ดูแนวเคลื่อนตัวของ เอฟ สี่ นั้น เห็นชัดว่าไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งคลาดไปจากสายตา บรรยากาศภายในบริเวณฐานลอยเงียบสงัด คงมีแต่เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตเท่านั้นที่ดังกระหึ่มในยามนี้ เหลือเวลาช่วงสุดท้ายไม่กี่วินาที แผนการบินลวงของ F Blue Fighter หมายเลขหนึ่งจะสำแดงผล แซมสองจะทำการยิงจริงหรือไม่ เป้าหมายยัง เอฟ สี่ จะหลบรอดได้หรือไม่ ทั้งสองคำถามกำลังรอคำตอบ กระทั่งตำแหน่งของ F Blue Fighter ห่างจากศูนย์กลาง ตรงดิ่งเหนือหัวด้วยมุมไม่ถึง สิบห้า องศา ไอ้เล็กชักสงสัยอดใจไม่อยู่ต้องถามขึ้น พี่สงสัยแซมสองปอดแหกไม่ยอมยิงซะแล้วมั้ง เดี๋ยวสิวะ รอให้ท้าย เอฟ สี่ ถึงศูนย์กลางกระบาลมันก่อน ทำไมต้องรองั้นด้วยพี่ จรวดต้องอาศัยรังสีความร้อนจากท้ายท่อไอเสียเป็นตัวนำ homing ไงละมึง อ๋อ มีหน้าเรามันถึงใจเย็นนัก ไอ้เล็กเปรยออกมาตามความเข้าใจ คำสุดท้ายประโยคยังไม่สิ้น พลันสิ่งที่มันถามถึงก็ปรากฏขึ้น เสียงระเบิดทางภาคพื้นดินดังสนั่นแทรกเสียงกระหึ่มของเสียงเครื่องยนต์เจ็ตได้ยินชัดเจนพริบตาต่อมากลุ่มควันสีขาวอมเทาขนาดเขื่องก็เริ่มพุ่งพวยโผล่พ้นยอดไม้ทึบให้ปรากฏแก่สายตาสายตานักรบรับจ้างจ้องเขม็งณตำแหน่งกึ่งกลางของกลุ่มควันเพื่อดูให้ประจักษ์ว่าตัวจรวดแซมสองที่แท้จริงนั้นรูปร่างเป็นอย่างไรฉับพลันนั้นวัตถุสีขาวสดใสความยาวสัมพันธ์กับความกว้างถูกต้องตามทฤษฎีพลศาสตร์ของวัตถุที่เคลื่อนที่ก็เผยตัวขึ้นบนท้องฟ้าระยะสูงกว่ายอดไม้ทึบที่เคยบดบังราวสองสามเท่าตัวประกายไฟลูกใหญ่พ่นสยายออกทางท้ายสีแดงปนส้มสุกสดใสสะท้อนเข้าตาแซมสองไกด์ไลน์หัวจรวดเริ่มเบี่ยงเบนออกขวาแนวทิศทางแล่นยังไม่นิ่งลำตัวขนาดยาวกว่าห้าเมตรมีอาการส่ายเล็กน้อยเห็นได้ชัดแต่อัตราเร็วเร่งกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบทวีคูณตามลำดับระยะทางที่แล่นไปความสูงจากพื้นเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งภาพลำตัวของ เอฟ สี่ เป้าหมายเข้ามาอยู่ในห้วงกรวยแห่งการมองเห็นเองโดยไม่ต้องแหงนหน้าขึ้นมองชุดปฏิบัติการทางภาคพื้นถึงกับตะลึงลืมหายใจละสายตาจากจรวดร้ายแหงนคอเงยหน้าขึ้นมอง F Blue Fighter อย่างเต็มตาความไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนทำให้เกิดความไม่แน่ใจว่านักบินจะมีหนทางแก้เกมช่วยเหลือตัวเองด้วยวิธีใดในเมื่อระยะแล่นของจรวดผ่านไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งของระยะแล่นทั้งหมดและมีอัตราเร่งความเร็วของจรวดที่เพิ่มขึ้นด้วยเส้นทางแล่นเคยส่ายไปมาเริ่มนิ่งทะยานพุ่งตรงดิ่งตามท้าย เอฟ สี่ Phantom เป็นเส้นตรงไอ้เล็กเจ้าเก่าโพล่งออกมาเสียงดังลั่นสงสัยแจ็คพอตแตกเว้ยเฮ้ยสงสัยไม่รอดว่ะ